วันนี้จะพามาตัดแว่นใหม่มองเด้สาขาตลาดเจ้าพรมอยุธยาความที่แดดประเทศไทยร้อนมากเดินออกมาข้างนอกก็รู้สึกแสบตาแล้วอยากได้แว่นกันแดดสักอันก็อยากได้ทั้งเลนส์ธรรมดาและเลนส์กันแดดด้วยแวะมาที่ร้านแว่นตามองเด้
ที่ ด้วย แค่ เลย แต่ เลย เพราะ
กรอบแว่นเขาเริ่มต้นที่ราคา 990 บาทเอง แถมที่นี่ยังมีผู้เชี่ยวชาญเครื่องมือตรวจวัดสายตาที่ทันสมัยคอยให้บริการเราอีกด้วย
และ คอย
ที่ชอบที่สุดคือบริการ BVAX Warranty ประกันการเปลี่ยนเลนส์หากใส่ไม่สบายตานานถึง
รับ
1 ปีว่าแล้วเราก็มาเลือกกรอบแว่นกัน
ว่า
ไม่ว่าจะเป็นกรอบของแบรนด์ Unity ชอบกรอบแว่นบางๆ
ใคร
แนะนำแบรนด์นี้เป็นกรอบแว่นของ
หรือจะ
Ray-Ban นี้เขามีราคาพิเศษใส่เท่สุดคลาสสิกต้องแบรนด์นี้เลยมากับแบรนด์
ตอน ใส่ ออม
Lee Cooper นี้ชอบมากให้มาถึง
ตัว
2 เลนส์เลย สามารถใส่ถอดสลับกันได้ทั้งเลนส์กันแดดและเลนส์ใสเท่สุดๆไปเลยตัดสินใจแล้วได้กรอบของแบรนด์
ทั้ง เท ตัด
Unity ตรงดีไซน์ความบางนี่แหละกับใบหน้าสุดๆเลือกได้แล้วก็มาวัดตำแหน่งสายตาให้ใส่และสบายเหมาะกับเรามากที่สุดได้แว่นมาแล้วก็ขออวดสักหน่อยแว่นที่ผมเลือกคือเลนส์
ชอบก็ เข้า พอเลือก เพื่อ ได้ เลน
Sun Sensor ของแบรนด์ TOG
เพราะ
ตัวเลนส์เขาจะเปลี่ยนเป็นสีเทาได้เมื่อออกกลางแจ้งความเข้มของรังสี
โดยมี
UV คล้ายกับแว่นกันแดดหน้าที่ถนอมสายตาเมื่อเข้ากับอาคารที่ก็จะกลับมาใสเหมือนเลนส์ปกติเหมาะกับการใส่ออกกลางแจ้งหรือใส่ขับรถบอกเลยเอาอยู่
ทำ และ เลนล่ม เหมาะ ประหยัด
ทั้งเงินและเวลาไม่ต้องพกแว่นถึง 2 อันที่กำลังหาแว่นดีๆราคาประหยัดได้เลยที่ร้านมองเด้ทุกสาขาทั่วประเทศ
ใครที่ มา